อ่ะรอบนี้ซื้อนาฬิกา โอ้ยเอ้ย
คลิปมันเร็วมากอะ คืนหกแม่งเวอร์
อ่ะเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อย่านะเว้ยมีปืนนะเว้ย อยู่ห้องครัว
พี่ โอ้ คุยฟ็อกซี่
ให้แช่ฟ็อกซี่ใช่ไหม จะได้เคลียร์ซ้ายขวาชิวๆเก็บไว้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ย
โอ้
กี่โมงนะตีหนึ่ง
เสียงละ
เพิ่งตีหนึ่งเลยอ่ะเพิ่งตีหนึ่งเลยอ่ะ
เสียงเสียงระฆัง เสียงระฆังเออเสียงระฆังบัง
หมีแม่งมาเร็วสัตว์
ใช่ ฟ็อกซี่มายัง ฟ็อกซี่มายัง มาแล้วใช่โอเคมาแล้ว
เฮ้ยไม่เดินออกไปให้เองเลยวะ
Why?
เฮ้ยไกลวะไกลวะว่าคืนนี้ไกล
ตอนนี้กูเปิดไฟฉายตอนนี้กูเปิดไฟฉายแช่แช่อยู่ตรงตรงตรงทางซ้ายน่ะ ไม่ได้มีตัวอะไรเข้ามากดกูต่อ control รัวๆโอ้ฟ็อกซี่มา
มาแล้วฮะ
ฟ็อกซี่มาแล้วฟ็อกซี่มา
ออกมาแค่ยืดระยะการโจมตีเฉยๆ ถือว่าสนุกนะภาคสี่จริง
ผ่านคืนนี้ได้กูก็พอละกูพอใจละ
คืนหกเลยนะเว้ย
รู้แล้ว ปิดปิด proxy หน่อย
ชิไก่อยู่ห้องครัว คือมันจะออกมาแล้ว
กูได้เฟสแบร์ไม่มาเหรอวะ
แปลได้มาเจ็ดแปดปะ
ไอตัวดำอ่ะ
เฮ้ยมาเร็ว ตัวสีเหลืองเลย
อยู่อยู่ในตู้แล้ว
มาตั้งแต่ตีสี่อ๋อโอเคโอเค ไม่มีเสียงนะ รีเฟกนะ รีเฟกแล้วนะ ไม่มีเสียงนะ
เออ
อุ้ยยี่เกือบตาย
เชี่ยเอ้ย
อุ้ย ขำ take action
ไกลวะไกลวะ เชี่ย
อาจจะผ่านคืนก็ได้นะเว้ย
อุ้ย สัตว์ ตัวอื่นไม่มาเลยเฟสแบร์มาอย่างเดียว ใกล้ละใกล้ใกล้ใกล้มากใกล้มาก
หาแล้วเนี่ยเอ้ย อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ เมื่อกี้แม่งเสี้ยววิไอ้สัตว์
เหี้ย เฮ้ย ฝั่งใครอ่ะฝั่งใครอ่ะ
ฝั่งกูเฮ้ยมีฉากจบด้วยวะ
You hear me?
นายได้ยินฉันไหม
I don't know if you can hear me.
ฉันไม่รู้นะว่านายได้ยินฉันหรือเปล่า
Sorry.
ฉันขอโทษ
You broken.
นายพังแล้ว
But we are we are still your friend.
แต่ว่าเรายังเป็นเพื่อนนายอยู่นะ
Do you still believe that?
นายเชื่อในสิ่งนั้น ไหม
I'm still here.
ฉันยังอยู่นี่เสมอ
ไอ้เหี้ยโคตรบ้าคลิปได้ชิดคลิปได้ชิด คลิปได้ชิด
โอ้โห
คลิปโชว์โชคนี่มึงอัดไว้อะโอ้โห
คลิป โอ้โหเออ ดีนะอัดไว้โอ้โหแม่งเอ้ย
โคตรเท่เหี้ย
แม่ง เสี้ยววิจริงแม่งแอะแล้วแม่ง เย่ มันมีเจ็ดแปดเลยนะเว้ย
กูกูกูพอละ
<laughs> โอเคโอเค
เออตัดตัดตัดคลิปให้สนุก ตัดคลิปให้สนุกบ๊ายบาย